เกิดเหตุรถบรรทุกเสียหลักพุ่งข้ามเกาะชนกระบะพ่อแม่ลูกดับก่อนรถตกข้างทางไฟลุกไหม้ที่สระบุรีคนขับเจ็บเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีพันตำรวจโทสมานภูวิภาคสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วงชนกับรถกระบะก่อนเสียหลักตกข้างทางไฟไม่มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนหลายรายบนถนนพหลโยธินฝั่งขาขึ้นจังหวัดลพบุรีกมที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามหมู่สี่ตำบลนายาวอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี จึงรายงานให้พันตำรวจเอกวีรวุฒิดำสุวรรณ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรพระพุทธบาททราบพร้อมประสานดับเพลิงเทศบาลตำบลนายาว และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู จุดอำเภอพระพุทธบาทไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกพ่วงยี่ห้อฮีโน่ทะเบียนนครสวรรค์บรรทุกแร่ยิปซัมมาจากอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อนำไปส่งที่โรงงานปูนแห่งหนึ่งในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีชนเสาไฟฟ้าแรงสูงหักหนึ่งต้นไฟลุกไหม้สภาพตัวแม่หงายท้องไฟกำลังลุกไหม้รถดับเพลิงเทศบาลตำบลนายาวจำนวนสองคันเข้าควบคุมเพลิงใช้เวลาประมาณสามสิบนาที จึงควบคุมเพลิงไว้ได้ ต่อมาทราบชื่อคนขับนายธนภูมิเจิมขุทศอายุสามสิบเอ็ดปีได้รับบาดเจ็บมีแผลที่ศีรษะอาสาสมัครมูลนิธิ ร่วมกตัญญูนำตัวส่งโรงพยาบาลพระพุทธบาทใกล้กันพบรถยนต์กระบะมิตซูบิชิรุ่นไตรตันสี่ประตูสีดำทะเบียนกรุงเทพมหานครสภาพด้านหน้าพังยับล้อหน้าหลุดทั้งสองล้อส่วนคนขับเสียชีวิตคาพวงมาลัย ทราบชื่อนายอนบทองตันอายุสี่สิบหกปีชาวจังหวัดลพบุรีสภาพศีรษะมีบาดแผลฉกรรจ์กระดูกหักหลายแห่งเบาะข้างคนขับยังพบร่างเด็กชายกฤษณัยทองตันสิบปีสภาพศีรษะเปิดเป็นแผลฉกรรจ์ กระดูกหักหลายส่วนเนื่องจากถูกแรงอัดจากตัวถังรถเบาะด้านหลังยังพบศพนางสาวสันธนีไกรสนามสี่สิบสองปีสภาพมีแผลฉกรรจ์ที่ใบหน้าเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างออกมาจากตัวรถส่งชันสูตรเบื้องต้นที่โรงพยาบาลพระพุทธบาทเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดเป็นพ่อแม่ลูกกัน โดยพ่อกำลังขับรถมุ่งหน้าไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในตัวเมืองจังหวัดลพบุรี เนื่องจากทำงานเป็นลูกจ้างอยู่ที่นั่น และช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมจึงพาลูกไปด้วย สอบถามนายสวองแสงระยับอายุหกสิบห้าปีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าตนเห็นมีรถยนต์เก๋งกำลังวิ่งออกมาจากปั๊มน้ำมันจังหวะเดียวกันมีรถบรรทุกพ่วงคันที่เกิดเหตุวิ่งมาด้วยความเร็วประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมงจากลพบุรีมุ่งหน้าอำเภอพระพุทธบาทรถบรรทุกพ่วงได้บีบแตรส่งเสียงดังให้รถเก๋งที่ออกมาจากปั๊มน้ำมันรับรู้ต่อมาได้ยินเสียงดังโครม ตนเห็นรถบรรทุกพ่วงเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนน และรถบรรทุกพ่วงได้เสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าแรงสูงข้างถนนหักล้ม และเกิดประกายไฟทำให้รถบรรทุกพ่วงไฟลุกไหม้ทั้งคันส่วนรถกระบะที่วิ่งสวนทางปกติตนไม่เห็น ด้านพันตำรวจโทสมานภูวิภาคสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพระพุทธบาทเจ้าของคดีได้เก็บพยานวัตถุในที่เกิดเหตุและพยานแวดล้อมพร้อมเก็บภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนำมาเป็นหลักฐาน จะได้สอบปากคำพร้อมตรวจสารเสพติดในร่างกายคนขับรถบรรทุกพ่วงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป